ทักทายพี่น้องตอนใกล้สิเที่ยงจ้าพี่น้อง วันนี้อุ้ยคือมั่วแถวว่าแสงต้านแสง อืมหมดยายเริ่มลงลงมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ แสงต้านต้านแสงกับกล้อง พ่อมั่วๆนี่ล่ะกล้องก็เลย วันนี้ลงมือกันแล้วค่ะพี่น้องตัดอ้อยกันแล้ว แต่ว่ามีหมู่มาซอย <laughs> หกคนหาหกคนพี่น้องหกคนเจ็ดคน ทีมงานเพิ่นพากันไปอัดเฟียงอยู่ แต่ของกับท่านได้แล้วหมดซุแนว ทักทายตอนใกล้เที่ยง ทั้งตัดทั้งลงคลิปเอามันป่านนี่ล่ะ ตัดอ้อยบ่ทันได้ได้พ่อหยังอยู่พี่น้องเสาหาบเสาเฮยมือที่แรก มื้อนี้มือวอร์มมือซ้อมมือ มือใหม่มือที่แรก <laughs> ผู้ใดก็ว่าเมียเมียอยู่อืม ตัดเอา อ้อยตั้งว่าตันละแปดร้อยดอก จักสิอยู่ได้บ่ได้เด้อเกษตรกรเฮาปีนี้พี่น้องเอ้ย ผู้มีหนี้มีสินคือยายอุ้ยนี่ ย่านขาสี่แกแดคือเขียด อีโมอยู่พี่น้อง เขียดอีโมเขียดตะปาด สิบืนยากคือจังอึงบืนถังนี่ล่ะเลี้ยวเบิ่งปีนี้ โพดเลียคักให้ อิหยังก็ดอกก็แด่ปุ๋ยก็คือแพงอยู่ซั่นเด้ อืม อ้อยก็แฮงบ่งามพี่น้องอยู่ทางโน้นก็ ตายต่อตั้งแต่ที่แรกๆพุ่นล่ะก็เหลือแน่บ่อันนี้แต่ว่าคันปลูกได้คันเหลือน่ะก็คืองามอ้อยโน้น บัดทีนี้อ้อยนานั่นก็ ตายน้ำหมดพี่น้องตายน้ำหมดเลี้ยงกระรอกแกแดอยู่ บัดนี้ส่วนมากมีดบาดมือติ ว้าย น่ากลัว อืม เขาเลิกบ่ล่ะยาย ตายแล้วเนาะตัดอ้อยบ่ได้อีกสองอาทิตย์พุ่นแล้วเนาะบัดนี้ เอ้ย มันยังเข้า มีดบาดมือ <laughs> เสี้ยนเสี้ยนเริ่มต้น มีดบาดมือแล้ว แดดก็แดดเลียดออกดีเป็นยังแล้ว อืม สุหมองพี่น้องเมื่อวานหมดยายโอ๋ยขี่รถอ้อมหนองบัวลำพู <laughs> ทุกล้านแปดร้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดล้านแปดร้อย โควตาก็คือเฮาได้ยินนั่นล่ะแต่ว่ากระทรวงเฮาสิมาหาค่าคนไทย ค่าคนไทยก็บ่ทันได้รู้ว่าสิออกมาเท่าใด ซุปีก็เกือบร้อยอะพี่น้องเกือบเกือบสิร้อยเนาะ ค่าจ้างก็กองละสิบบาท ปีนี้ยายโอ๋ยขอเพิ่น อืมก็บ่แม่นได้ผลประโยชน์แต่ยายโอ๋ยผู้เดียวดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ผู้ตัดรับจ้างก็สิได้ยากขึ้นแหน่จักหน่อยกว่าเก่าแต่ว่าอ้อยมันถูกอีหลียายโอ๋ยเลยขอกองละสิบบาทใส่เกตสิบลำซุปีนั้นหกสิบลำสิบบาท เพราะว่าเฮาแบกรับภาระต้นทุนหลายพี่น้องบ่แม่นธรรมดาปีนึงก็หมดเป็นแสนกว่าสองแสนพุ่นล่ะตั้งแต่ค่าจ้างก็เลย เออเพิ่นก็สิได้ยากขึ้นกว่าเก่าจักหน่อยแต่ว่า ทุกคน มีอ้อยนำกันหมดพี่น้องมีอ้อยนำกันหมดเฮาก็มีผลประโยชน์ตอนเฮาตัดอ้อยเฮานั่นล่ะ อืมแต่ว่าตอนมารับจ้างก็ได้ยากจักหน่อย ซอยกันไป ปีนี้แย่อีหลี แย่แฮง อ้อยบ่งาม หนี้สินหลาย เออ เกษตรกรชาวไร่อ้อยบ่รู้ว่าสิแบกรับภาระได้ฮอดมื้อใดเนาะพี่น้อง อืม ก็คิดว่ามันสิไปสิมาก็คิดว่ามันสิบ่หลุดพันนั่นแหละพี่น้องที่แรกก็เลยบ่คิดว่ามันสิลง ลงมาคักมาแหน่ปานนี้โอ้คือมั่วแท้เนาะกล้องยายโอ่ยบัดนี้ ลงมาคักมาแหน่ปานนี้พี่น้อง อืมเว้ากันว่าลงปานใดก็บ่หลุดพันดอกนะโซกัน อืมก็สิเหลือแหน่เหลืออันต้นเหลือค่าปุ๋ย ปุ๋ยนี่มันปีละถ้าถ้าอ้อยใหม่เด้อพี่น้องอ้อยใหม่ รอบแรก ใส่ไปพร้อมกับปลูกนะหนึ่งถุงต่อไร่ อืมคือคืออยู่แล้วบัดทีนี้พอขึ้นมาประมาณจักเพียงแอวเนี่ยเราต้องได้เอาปุ๋ยอันนั้นไปไล่อีกเด้พี่น้อง อืมก็หนึ่งถุงต่อไร่ แล้วก็สิมีมารอบเดือนตุลาอีกพี่น้อง อ้อยอันนั้นปุ๋ยพันธุ์อันอันรุ่นแบบ เอาน้ำหนักเอาความหวานแหมอืมอันนี้แพงเออรอบรอบปลายนี่แพง สรุปแล้วคือมันเป็นสามรอบพี่น้องแม่นอ้อยต่อก็สร้าง อ้อยต่อนี่ก็ลงริปเปอร์รอบหนึ่งพอเพียงแอวเพียงเอิกรอบหนึ่งแล้วก็ช่วงปลายปีอีกรอบหนึ่งก่อนตัดเนาะพี่น้อง มันเป็นปุ๋ยสามรอบบัดนี้ยาฆ่าหญ้าเดี๋ยวนี้บ่ต้องเว้าดอกว่าเที่ยหนึ่งสองเที่ยหาลังแปลงนั่นห้าเที่ยก็เอาบ่อยู่พี่น้องว่าพื้นยายาฆ่าหญ้าน่ะเพราะว่ามันมันมันเป็นจั่งใดบุเฮาเฮ็ดไปโดนๆแล้วหญ้ามันลึงยาหาใดบุฆ่าตายปั๊บลงไปบ่ทันโดน เพราะว่ามันหน้าฝนอยู่แล้วเนาะผำน้อยมันขึ้นมา มันทุกๆครั้งที่ฉีดนี่พี่น้องเฮาสิได้ใส่อันคุมพร้อมเด้อือใส่ยาคุมพร้อมบ่แม่นบ่บ่ได้บ่แม่นว่าบ่คุมเด้บัดนี้ตัวยานี่เฮาไล่เฉลี่ยแล้วนี่มันสิตกประมาณห้าหกร้อยพู้นเด้ต่อไร่ตั้งแต่เฉพาะค่าค่ายาเด้พี่น้องอือหกร้อยเจ็ดร้อยบัดทีนี้ผู้ใดได้จ้างคนก็ตกไปพันน่ะไร่ละพันเลยค่าฉีดยาพี่น้อง ไม่ใช่ครั้งเดียวบัดนี้ เออบ่แม่นเที่ยเดียว แต่ก็สู้คือเก่าล่ะออกมาเว้าซื่อๆดอกจ้า พี่น้องออกมาเว้าซื่อๆดอก อืมว่าความอันเดือดร้อนของเกษตรกรกำลังสิเกิดขึ้นแล้วเออกำลังจะเกิดขึ้นแต่ก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะตราบใดที่หันใจวืบๆอยู่นั่นหยุดไม่ได้ สู้ต่อไปจ้า